สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้ครูแอนจะขึ้นบทใหม่นะคะ คือบทที่ 8 การวัดปริมาตรค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถ 1. วัดและบอกปริมาตรและความจุเป็นลิตร 2. เปรียบเทียบปริมาตรและความจุเป็นลิตร 3. แสดงหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียน 1.8 การวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลว โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ ให้นักเรียนค่ะ เปิดหนังสือหน้า 97 ค่ะ พร้อมกับหยิบดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ พัฒนาความรู้นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ในตัวอย่างนะคะจะมีรูปคุณครูกับนักเรียนใช่ไหมคะ ครูสาธิตการวัดปริมาตรของน้ำโดยการตวง คุณครูถามว่าต้องการหาน้ำในขวดมีปริมาตรเท่าไหร่ นั่นก็คือเทน้ำจากขวดใช่ไหมคะ ใส่แก้วเต็มแก้ว เทน้ำหมดขวดนับได้ 3 แก้ว แสดงว่าน้ำในขวดมีปริมาตรเท่ากับ 3 แก้วค่ะ ข้อนี้หน่วยในการวัดของเราก็คือแก้วใช่ไหมคะ ได้ข้อสังเกตอะไรบ้างในการหาปริมาตรของน้ำโดยการตวงน้ำด้วยแก้วคะ การตวงน้ำต้องเทน้ำใส่แก้วให้เต็มใช่ไหมคะ แก้วทุกใบที่ใช้ในการตวงต้องมีรูปร่างและขนาดเดียวกัน ปริมาตรของน้ำเท่ากับจำนวนแก้วที่ตวงได้หมดพอดี การวัดปริมาตรของของเหลวอาจทำได้โดยการตวงของเหลวด้วยภาชนะที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกัน คำถามนะคะ เราจะใช้ภาชนะอื่นแทนแก้วน้ำได้หรือไม่ ได้นะคะนักเรียนอาจจะใช้ขวดเล็กๆ หรือว่าถ้วยเล็กๆก็ได้ แต่ว่าต้องมีขนาดเท่ากันและก็รูปร่างแบบเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ เปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งต่อไปนี้ นักเรียนเห็นนมไหมคะ นมในกล่องตวงได้ 4 แก้ว นมในกล่องมีปริมาตรเท่ากับ 4 แก้วค่ะ น้ำแครอทในโถตวงได้ 8 แก้ว น้ำแครอทในโถมีปริมาณเท่ากับ 8 แก้ว ดังนั้นน้ำแครอทในโถมีปริมาตรมากกว่านมในกล่องค่ะ แก้วที่ตวงนมและก็น้ำแครอทนะคะ เป็นแก้วที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ น้ำกะทิในโถตวงได้3ถ้วย น้ำกะทิในโถมีปริมาตรเท่ากับกี่ถ้วยคะนักเรียน ตอบได้ไหมคะ เท่ากับ3ถ้วยใช่ไหมคะ น้ำเชื่อมในเหยือกตวงได้6ถ้วย น้ำเชื่อมในเหยือกมีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ6ถ้วยใช่ไหมคะ ถ้วยที่ตวงน้ำกะทิและก็น้ำเชื่อมนะคะ เป็นถ้วยที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกันค่ะ ดังนั้นน้ำกะทิในโถมีปริมาตรเป็นยังไงคะ น้อยกว่าน้ำเชื่อมในเหยือกใช่ไหมคะ พอน้ำกะทิแค่3ถ้วย แต่น้ำเชื่อมในเหยือก6ถ้วยค่ะ หน้าต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ตอบคำถามค่ะ ข้อ1น้ำดื่มในถังเทใส่ขวดเต็มทุกขวด น้ำดื่มในถังมีปริมาตรเท่ากับกี่ขวดคะ นักเรียนนับขวดเลยค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ6ขวดใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าขวดที่ใช้ตวงน้ำดื่มและน้ำส้ม เป็นขวดที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกันด้วยนะคะ ข้อ2ค่ะ น้ำส้มในโถค่ะ ใส่ขวดเต็มทุกขวด นักเรียนดูที่รูปภาพเลยค่ะ ข้อ1 น้ำส้มในโถมีปริมาตรเท่ากับกี่ขวด เท่ากับกี่ขวดคะ 3 ขวดใช่ไหมคะ ข้อ2ค่ะ น้ำส้มในโถมีปริมาตรน้อยกว่าหรือมากกว่าน้ำดื่มในถัง เมื่อกี้เราตวงน้ำดื่มในถังได้เท่าไหร่คะ ได้6ขวดใช่ไหมคะ แล้วน้ำส้มเราตวงได้เท่าไหร่คะ ได้3ขวด เราตอบได้หรือยังคะว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ได้น้อยกว่าใช่ไหมคะ สำหรับบทนี้ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือ 1. การวัดปริมาตรของของเหลวทำได้โดยการตวงของเหลวด้วยภาชนะต่างๆ เช่น แก้ว ถ้วย ขวด การตวงของเหลวด้วยภาชนะต่างๆ ต้องเทของเหลวให้เต็มภาชนะนั้นนะคะ ข้อ 2. การเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลว ต้องเปรียบเทียบปริมาตรเป็นหน่วยเดียวกันค่ะสำหรับงานวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 64 ถึงหน้า 65 ค่ะ หวังว่านักเรียนจะทำการบ้านได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ